ตัวเลขนี้ค่ะมันมีกระบวนการของจักรวาลที่เขาเอาแสงของกลุ่มนี้ค่ะลงมาในโลกใบนี้เพราะว่ากลุ่มชาวแสงเนี้ยจะมีหลายรูปแบบซึ่งชาวแสงกลุ่มนี้ค่ะเป็นกลุ่มที่มีการตื่นรู้ได้ง่ายเพราะฉะนั้นเขาเลยเป็นผู้ที่ถูกเลือกในการที่เขาต้องมาเลือกบุคคลที่เขาช่วยต่อเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือมันเป็นสิ่งที่เป็นผู้ที่มีทวินด้วยและก็ไม่มีทวินด้วยกรณีที่เขาลงมาในโลกใบนี้ค่ะเขาจะพยายามเร่งกระบวนการของคนกลุ่มนี้ก่อนโดยการที่ทำให้เขาตื่นรู้ให้ได้และให้รู้ภารกิจตัวเองเพราะฉะนั้นเราพอบุคคลที่เรารู้แล้วว่าเราต้องทำอะไรเราก็สามารถที่จะมาบอกต่อหรือทำให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆตื่นรู้ไปเรื่อยๆค่ะยิ่งความถี่เราสูงเท่าไหร่ยิ่งเรารักไร้เงื่อนไขได้เท่าไหร่แล้วเราไม่ตัดสินใครเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีหรือเราเจอตัวตนของเราจริงๆอะค่ะมันจะทำให้เราถ่ายทอดหรือว่าบอกประสบการณ์ที่เราผ่านอะไรมาเพื่อให้ชาวโลกรู้ว่าโลกนี้มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะโลกนี้มันไม่ได้อยู่แค่กาลาแลนด์นะมันไม่ใช่อยู่แค่เมทริกที่คุณว่าตายแล้วเกิดตายแล้วต้องทำงานตายแล้วต้องดิ้นรนหรือว่าคุณเกิดมาใช้กรรมมันไม่ใช่ค่ะเรามีอะไรมากกว่านั้นที่ทุกคนต้องตื่นรู้ได้แล้วเพราะต่างประเทศเขาตื่นกันมาหมดเยอะแล้วค่ะซึ่งประเทศไทยต้องตื่นเหมือนกันมันจะค่อยๆเล่นกระบวนการลองสังเกตคือปีนี้จะเกิดอะไรหลายๆอย่างที่กำลังล้างในทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้น้ำท่วมเครื่องบินตกอะไรพวกนี้ค่ะหรือว่าภัยพิบัติต่างๆแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขากำลังเร่งกระบวนการในหลายๆประเทศแต่ถ้าประเทศที่มีความถี่สูงหรือว่าอยู่ในธรรมชาติไม่ทำร้ายกันแล้วก็รักไร้เงื่อนไขกันได้คือรักไร้เงื่อนไขคือการรักโดยที่เราให้เขาโดยที่ไม่หวังอะไรตอบแทนนี่คือการรักไร้เงื่อนไขถ้าประเทศเราเนี่ยเน้นธรรมชาติเพราะส่วนใหญ่ลองสังเกตคนที่อยู่ในเทคโนโลยีเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไปหลงในการทำมาหากินหรือว่าต้องดิ้นรนนะคะแต่ถ้าบุคคลที่อยู่ตามธรรมชาติเขาจะมีความสุขสภาวะได้ grounding มีความแบบสบายใจหรือว่าไม่ต้องมาแข่งขันกันเหมือนในมนุษย์โลกปัจจุบันเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าธรรมชาติลองสังเกตไหมเรารู้สึกเราสบายใจเวลาเราได้อยู่กับสัตว์ป่าได้อยู่กับเด็กน้อยที่เขาบริสุทธิ์อะค่ะเวลาเราโอบกอดเขาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราได้ energy เขาความที่ธรรมชาติเพราะฉะนั้นเวลามนุษย์อยู่กับธรรมชาติหรือว่าทานเนื้อสัตว์น้อยลงหรืออะไรเงี้ยค่ะมาอยู่กับธรรมชาติมากขึ้นทานผักผลไม้มากขึ้นละวางเนื้อสัตว์เหลือให้เล็กที่สุดให้น้อยที่สุดการที่เราทานเนื้อสัตว์มากๆจะทำให้เวลาสัตว์ก่อนเขาเสียชีวิตอะค่ะมันจะมีหลั่งสารความกลัวเวลาเราทานเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เราอะสะสมความกลัวของเขาเพราะเขาเป็นจิตวิญญาณเหมือนกันจิตวิญญาณที่เขาอยู่อะค่ะก่อนเขาละสังขารหรือว่าก่อนเขาตายเนี่ยมันจะมีสภาวะหวาดกลัวไงคะพอเรากินเนื้อเขาเข้าไปเราก็จะเจอเสี้ยวที่ความหวาดกลัวของเขามาอยู่ในตัวเราอะค่ะเพราะฉะนั้นความกลัวจะทำให้ทุกอย่างมันเขาเรียกอะไรมันทำให้ความถี่มันต่ำเพราะความกลัวคือความถี่ที่เอาตัวรอดหรืออะไรก็ตามเพราะเขากลัวไงคะกลัวตายกลัวอดตายกลัวไม่มีเงินอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยมีสภาวะที่โดนกิเลสในการไปทำร้ายคนอื่นเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด ประเทศไทยเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์มาก ถ้าคุณเพาะปลูกผักผลไม้กินเองโดยที่ละเนื้อสัตว์คุณปลูกเองกินเองคุณก็อยู่รอดโดยที่ไม่ต้องใช้เงิน ในโลกใหม่ ในโลก 5D ที่จะเกิดขึ้นใหม่ จะเปลี่ยนเป็นเมืองศรีวิไลเนี่ยทุกอย่างหมด แต่คุณจะมีเงินในการที่ใช้ความสุข ซื้อความสุขเสื้อผ้าหรือว่าไปท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ นอกนั้นคือคุณจะได้ใช้ฟรีหมด น้ำไฟที่อยู่การศึกษาทุกอย่างฟรีหมดเลย จะมีการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยก่อนเนาะเพราะฉะนั้นมันต้องค่อยๆเป็นค่อยไปค่ะ แต่ว่าความถี่ของโลกเราต้องสูงขึ้นด้วย อย่างในโลกอนาคตเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเทคโนโลยีจะล้ำมาก แต่คนก็จะอยู่ที่ธรรมชาติมากขึ้น จะไม่ได้หลงกับเทคโนโลยีค่ะ เทคโนโลยีมาเพื่อช่วยในการกระบวนการให้มนุษย์มี DNA ที่ปรับกระบวนการแล้วก็อายุยืนในอนาคตอะว่าคุณอายุเท่าไหร่ แต่สภาพคุณจะเป็นหนุ่มสาวตลอด อายุคุณจะยืนขึ้น แล้วคุณจะอยู่ในฐานะที่มันมีความสุขมากขึ้นนะคะจากปัจจุบันเนี่ยมันมีแต่ความทุกข์ความโกรธความเกลียด ความกลัว มันความถี่ต่ำมาก แต่ถ้าเรามีความรักลองสังเกตคนที่ตื่นรู้แล้ว หรือเข้ากระบวนการในการที่รักไร้เงื่อนไขเป็นอ่ะเขาจะยิ้มเขาจะมีความสุขได้ง่าย แค่เห็นนกเห็นอะไรแค่นี้ค่ะ เราก็ยิ้มแล้ว แต่คนที่มัวแต่ดำดิ่งในความทุกข์ก็ทุกข์เพราะอะไรเพราะการขาดแคลนเนาะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเครียดเราพยายามหาทางออกซึ่งให้มีสติมีสมาธิแล้วก็เงียบพอหลังจากนั้นเราจะได้ยินเสียงภายในแล้วนี่แหละว่าคุณต้องทำอะไร เธอต้องไปทางไหนนะ คุณลองทำดูสิว่าจริงไหม เวลาที่คุณมีสติโดยที่ไม่ใช้ความคิดอะค่ะละวางความคิดความวนลูปเดิมๆอะไรต่างๆ พอคุณละวางได้ แล้วคุณเข้าถึงจิตข้างในของเราอะค่ะเขาจะนำทางเราไปเพราะเขารักเรามากเขาคือตัวเราเนี่ยแหละที่มิติที่สูงกว่าที่เขาลงมาเพื่อช่วยเราอะค่ะเพราะฉะนั้นเขาจะ guideline ในกระบวนการที่เราจะตามทางที่เราวางเอาไว้ก่อนลงมาเกิดสิ่งต่างๆ เหล่านี้เดี๋ยวมนุษย์โลกจะรู้เองค่ะว่ามันคืออะไร บางคนฟังอาจจะไม่เข้าใจว่าคืออะไรเพ้อเจ้อหรือเปล่าไปดูหนังอะไรมากมาย แต่คอยดูแล้วกันค่ะไม่เร็วๆนี้แหละ เพราะว่าโลกเรากำลังปรับกระบวนการค่ะ คนที่ไม่ดีลองสังเกตไหมคนที่ทำร้ายคนอื่น มันมีการเปิดโปงแล้ว มันมีการออกมาแฉแล้วว่าเป็นคนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แต่คนที่ดีก็จะมีการออกมาคนนี้ดียังไง เพราะฉะนั้นกรรมคือการกระทำค่ะทำยังไงได้อย่างนั้น มันเป็นผลของกรรม กรรมดีกรรมไม่ดี ถ้าคุณคิดดีทำดีพูดดีสิ่งต่างๆเนี่ยมันมีเหตุและผลของมันเสมออะค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหรอกทำไม่ดีแล้ว